สวัสดีครับน้องๆทุกคน พี่เจนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ คำแนะนำก่อนเดินเข้าห้องสอบเนาะวิชาคณิตหนึ่งและคณิตสองซึ่ง พวกเราจะสอบกันในวันอาทิตย์ และก็วันจันทร์หน้ากันแล้วเนาะอาทิตย์ที่สิบเก้าก็จะเป็นคณิตหนึ่งส่วน วันจันทร์ที่สิบก็จะเป็นคณิตสอง เนาะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยพี่จะเน้นสำหรับเด็กหกหกโดยเฉพาะเลยนะครับรวมถึงเอ่อพี่ๆซิ่วทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคะแนนของพี่นะครับก็ เอ่อแพทหนึ่งเนี่ย จริงๆเคยพูดไปแล้วเนาะในคลิปการเตรียมตัวสอบคณิตศาสตร์ถ้าเกิดใครไม่เคยดูเนี่ยก็ไปดูได้นะครับสำหรับเด็กรุ่นอื่นๆเด็กที่ไม่ใช่เด็กหกหก เดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์หรือว่าหาในช่องก็ได้นะครับแพทหนึ่งได้สองร้อยสามสิบสี่ส่วนคณิตหนึ่ง นะครับ ได้เจ็ดสิบสาม นะครับ อันนี้คือของปีหกห้านะครับอันนี้ พี่สอบปีหกห้าปีที่แล้ว โอเค เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับว่า คำแนะนำมีอะไรบ้าง อันดับแรกก่อนอื่นเลยเนาะก็ต้องรู้ก่อนว่าคณิต หนึ่งคณิตสองเนี่ยข้อสอบมีกี่ข้อซึ่งพี่มั่นใจว่าน้องๆเนี่ยตอนนี้ต้องรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราฝึกกันมาเยอะแล้วเนาะพี่สมมุติเราฝึกกันมาแบบแบบชำนาญแล้วข้อสอบเนี่ยนะครับอันดับแรกอันนี้คณิตหนึ่งนะคณิตหนึ่ง อืมตัวหนาแล้วอ่า โอเค คณิตหนึ่งเนี่ยข้อสอบมีสองตอนอ่าข้อสอบมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเนี่ย มีกี่ข้อครับ ยี่สิบห้าข้อ เป็น multiple choice เนาะ multiple choice ห้าตัวเลือกข้อละสามคะแนน สามแต้ม แล้วก็ ส่วนที่สองก็จะเป็นเติมคำเติมตัวเลข สี่หลักพร้อมทศนิยมสองตำแหน่งเนาะ ห้าข้อ ข้อละห้าคะแนน เบ็ดเสร็จรวมกันก็เป็นหนึ่งร้อยคะแนนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกคนทราบกันดีอยู่แล้ว เนื่องจากด้วยความที่ว่าคณิตหนึ่งเนี่ยมันสอบแค่ชั่วโมงครึ่ง แต่ด้วยจำนวนข้อสอบสามสิบข้อเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นข้อสอบอะไรเองครับ speed test ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันดับต่อมาเลยก็คือ เราต้อง ทำด้วยความเร็วและถูก ความเร็วและแม่นยำนั่นเองเร็วและ แม่นยำ เนาะอันนี้คือจุดที่เราต้องเน้นเพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วเราจะมีเวลาแค่ข้อละสามนาทีซึ่ง เร็วและแม่นยำเนี่ย เนื่องจากว่าแต่ละข้อเนี่ยมันจะมีความยากง่ายต่างกันเนาะสำหรับแต่ละคนเพราะเราเตรียมตัวมาไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดคนที่ทำข้อสอบเก่ามาแล้วเนี่ย ลองสังเกตดูให้ดีๆ ข้อสามที่ตามมาก็คือ ที่แนะนำนะครับวันนี้แนะนำแนะนำให้ทำ ส่วนที่สองก่อนอ่า ก็คือส่วนเติมคำนั่นแหละครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราสอบมาเนี่ยปีหกห้าเนี่ยรวมถึงเคยทำข้อสอบเก่าๆของสสปทปีหกสี่มาแล้วเนี่ย ก็จะสังเกตได้เลยว่าข้อตรงเนี้ยเหมือนเป็นข้อช่วยคะแนนนะครับ เหมือนเป็นข้อช่วยคะแนน นะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยปีหกห้าเนี่ยมีออกข้ออนุกรมเรขาคณิตแบบจำกัดมาแบบง่ายๆเลยนะครับในข้อคณิตหนึ่งเนี่ย ห้าคะแนนเนี่ยรวมถึงข้อกางเกงยีนอีกกางเกงที่ถามว่าเป็นเรื่องสถิตินะครับเป็นกราฟแท่งอันนั้นก็ห้าคะแนน นะครับคือจะเห็นได้ว่าตัวข้อเติมคำของสสวทเขาเนี่ยเหมือนออกมาเป็นข้อช่วยคะแนนมากกว่าแต่นี่ย้ำก่อนครับว่าคือไม่ใช่ว่ามันจะคือเราก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่ามันจะออกแบบนี้แบบนี้ทุกปีทุกปีนะแต่เพียงแต่ว่าด้วยจากประสบการณ์ที่พวกเรา เคยเจอมากันเนาะว่า มันเป็นข้อเหมือนแบบง่ายกว่าข้อช้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แนะนำว่าเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยถ้าทำห้าข้อนี้ก่อนได้เลยจะดีมากนะครับเพราะว่าถ้าห้าข้อได้สมมุติว่าน้องทำได้ครบเนี่ยคือน้องได้ละยี่สิบห้าคะแนนนะครับแล้วทีนี้ก็แค่ไปทำเก็บช้อยต่อให้ได้คะแนนถึงตามที่น้องตั้งเป้าหมายไว้นะครับตามที่น้องต้องการนะ นะครับ โอเคทีนี้ ข้อสี่นะครับ ข้อที่ อยาก ให้เก็บ คือ พื้นที่ ใต้โค้ง นะครับบทสถิตินั่นแหละครับพื้นที่ใต้โค้งมาตรฐานปกติมาตรฐาน คือข้อนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ายังไงยังไงเนี่ยมันก็ออกนะครับเป็นข้อที่ว่าถ้าคนทำข้อสอบเก่ามาเยอะจะรู้ว่ายังไงก็ออกออกมาเป็น สิบสิบปีแล้วครับคือออกทุกรอบแล้วออกแบบเดิมๆนะครับออกแค่ว่าเรารู้ว่าหาค่ามาตรฐานยังไงใช่ไหมครับแล้วก็ หามันสูตรมีสูตรเดียวถูกไหมครับค่ามาตรฐานก็คือ เอ่อคะแนนลบกับค่าเฉลี่ยแล้วก็ ส่วนด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานถูกไหมครับเพราะฉะนั้นยังไงยังไงมันออกแน่ๆหนึ่งข้อนะครับแล้วก็อ่านตารางให้เป็นซึ่งตารางเนี่ยถ้าเป็นหลักสูตรเก่าก็อ่านจาก กึ่งกลางเนาะเปิดจากกึ่งกลางไปขวาหรือซ้ายแต่ถ้าเป็นหลักสูตรใหม่ก็จะเปิดจากซ้ายสุดนะครับแค่นี้เองเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้พี่อยากให้น้องเก็บมากๆนะเพราะว่ายังไงไงมันออกแน่นอนนะครับออกแน่ๆ ออกมาติดกันเป็นสิบปีแล้ว อันต่อมามีอะไรอีกก็คือ ในเรื่องของเอ่อบทที่ เรารู้ speed ตัวเองนะครับ บทที่เรารู้ speed ตัวเอง แน่นอนเนาะว่าแต่ละคนเนี่ยจะเตรียมบทมาไม่เหมือนกันเนาะเพราะนั้นเนี่ย เราจะต้องเข้าไปทำบทที่ทำไมครับ บทที่เรา คิดว่าแบบเฮ้ยบทเนี่ยฉันทำได้เร็วนะฉันแบบเตรียมมาแบบ เยอะมากเลย หรือบทที่ตัวเองถนัดนั่นเองครับ เข้าไปทำบทที่ถนัดก่อน แน่นอนว่าทุกคนก็จะ เอ่อติวเตอร์ทั้งหลายเขาจะบอกเหมือนกันหมดนะครับ ว่าอย่าทำเรียงข้อนะ ซึ่งพี่ก็บอกเลยว่าให้เข้าไปถึงเนี่ยสแกนข้อสอบเพราะว่าเหมือนประมาณว่าเราจะมีในใจก็ได้ครับว่า เฮ้ยฉันเตรียมบทเอ่อจำนวนจริงฟังก์ชันใช่ไหมครับจำนวนเชิงซ้อน ฟังก์ชันตรีโกณให้โปรมาอะไรอย่างเงี้ยครับสมมุติน้องเตรียมพวกนี้มาปุ๊บคือเหมือนน้องค่อยปุ๊บหาทำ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 ข้อนั้นก่อนเลยแล้วบทอื่นๆเนี่ยที่เราอาจจะใช้เวลานานกว่านะสำหรับเราสำหรับตัวเองนะก็คือ ก็ค่อยทำที่หลังนะครับเพราะว่าการที่ทำเรียงข้อเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ดีแน่นอนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะ เสียเวลาอยู่กับข้อใดข้อหนึ่งนานนะครับแล้วบางทีอาจจะแบบเสียเวลาแล้วกลายเป็นเสียเวลาไม่คุ้มนะครับไปเอาเอาเวลาไปทำข้อที่ตัวเองทำได้ดีกว่านะครับซึ่งมันก็ตามมาข้อที่หกครับว่าข้อที่หกก็คือ อ่านโจทย์แล้วคิดแค่ ยี่สิบวิพอ จริงสิบวิก็ได้ สิบวินาทีพอ นะครับความหมายคืออ่านโจทย์ปุ๊บเนี่ย เราอ่านโจทย์เสร็จครับปุ๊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 บเสร็จ คิดก่อนสิบวิถ้าเกิดว่าคิดไม่ออกนะครับคิด คิดไม่ออกว่าเอ๊ะมันต้องเริ่มยังไงข้ามทันทีนะครับสิบวินาทีพอถ้าคิดเกิน ให้ข้ามเลย นะครับ ถ้าคิดเกินให้ข้ามเลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราก็จะจมอยู่กับข้อนั้นนะครับเพราะนั้น คือเรา เว้นแต่ว่าถ้าเกิดสมมติหนักขนาดนี้ก็คืออ่านเสร็จปุ๊บโอ้ไม่รู้เลยนี่คือบทอะไรเนี่ยแบบไม่มีอยู่ในหัวเลยครับเพราะนั้นแบบกรณีนั้นคือข้ามได้เลยนะครับ เน้นเพราะเราเน้นว่าเราไม่จำเป็นต้องทำครบทุกข้อถูกไหมครับเราทำแค่ให้เราได้คะแนนเพียงพอในการสอบติดเพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้องทำครบทุกข้อเนาะข้อไหนที่อ่านโจทย์แล้วเอ๊ะมันคิดนานๆหรือว่าคิดไม่ออกนะครับคิดนานๆความหมายของพี่คือเหมือนว่าคิดตั้งนานเอ๊ะจะเริ่มไงดีแบบนี้คือข้ามเลยครับแสดงว่าข้อนั้น ข้ามไปก่อนซึ่งข้ามไปก่อนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราทำไม่ได้ถูกไหมครับเราอาจจะทำได้ก็ได้เพียงแต่ว่าพอเราข้ามไปก่อนปุ๊บเนี่ย เรากลับมาอีกทีตอนที่เราทำข้อที่เราทำได้เยอะๆไปแล้วเนี่ย เราจะคิดออกก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราใช้เวลานิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ข้อเจ็ดเนาะก็คือ ระวังโจทย์ ผสมบท ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับว่าโจทย์เนี่ยยิ่งทำข้อสอบเข้ามหาลัยเรื่อยๆเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติแล้วที่มันมีการผสมกันนะครับเช่นเอาจำนวนเชิงซ้อนผสมกับตรีโกณอะไรเงี้ยนะครับหรือว่า เอาอย่างปีล่าสุดเนี่ยก็มีเอาลำดับอนุกรมไปผสมกับ expo log ได้ด้วยนะครับเป็นข้อพิจารณาข้อความเนาะ พี่พูดแบบนี้คนที่ทำข้อสอบปีหกห้ามาต้องออกแล้วล่ะว่าคือข้อไหนนะครับ อะไรเงี้ย ซึ่ง โจทย์ผสมบทเนี่ยความยากของมันอยู่ตรงที่ว่าเราต้องได้สองบทนั้นนะครับ คือหมายถึงว่า ถ้าข้อนั้นสมมติน้องบอกว่าน้องเรียนเชิงซ้อนมาใช่ไหมครับ แต่น้องไม่ได้ตรีโกณปุ๊บน้องก็บายบายข้อนั้นแล้วครับ เพราะนั้นเนี่ยโจทย์ผสมบทเนี่ย โอเค ปีคณิตหนึ่งที่แล้วเนี่ยปีหกห้าเนี่ยอาจจะไม่เยอะนัก แต่ว่าก็ให้ระวังไว้นะครับ ระวังไว้เพราะปีหกหกนี่มันอาจจะออกผสมบทแบบเยอะขึ้นเนาะด้วยความที่อย่างที่บอกไปจำนวนข้อมันแค่สามสิบข้อเอง นะครับ แล้วก็ ข้อแปดตามมาด้วย ระวังเรื่อง ที่สสวท ไม่เคยออก นะครับ เรื่องที่สสวทไม่เคยออกเนี่ยถ้าเรานึกถ้านึกแบบง่ายๆสุดเลยนะก็คือเรื่องของอาร์คเพราะปกติเนี่ยอาร์คเนี่ยเป็นเรื่องที่ว่าโอ้โห PAT หนึ่งสมัยก่อนนี่แบบเรียกว่าเป็นคู่บุญกันมาตลอดนะครับออกทุกรอบทุกปี ออกตลอดเลยแต่เหลือเชื่อมากว่าตั้งแต่สสวทมาออกข้อสอบเนี่ย ทั้งใน PAT หนึ่งหกสี่ PAT หนึ่งหกห้าคณิตหนึ่งหกสี่หกห้าเนี่ยไม่มีเรื่องอาร์คเลยนะครับแบบไร้เงาอาร์คเลยเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ ระวังไว้นะครับอยู่ที่ว่าจะไปแจ็คพอตแตกเมื่อไหร่นะครับแต่พี่ พี่คิดว่าปีนี้อาจจะออกแล้วแต่ถ้าไม่ออกก็เดี๋ยวปีไปออกยังไงก็ต้องออกครับเพราะว่าคือยังไงไงเนี่ย เขาออกในหลักสูตรนะครับเขาออกในหลักสูตรเพราะนั้นเนี่ยเนื้อหาต่างๆของเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาเพิ่งออกมาแค่สองปีถูกไหมครับสองปีกับสี่ฉบับก็คือ PAT หนึ่ง สองชุดคณิตหนึ่ง สองชุดเพราะนั้นเนี่ยเพิ่งมีแค่สี่ชุดเองเพราะนั้นเนี่ยด้วยความที่เนื้อหามันมากมายก่ายกองแล้วในม.ปลายเนี่ย มันก็มีแน่นอนว่าเรื่องที่ไม่เคยออกเนี่ยยังไงไงเดี๋ยวเขาก็ต้องเอามาออกนะครับเพราะตรงนี้ก็ให้เราดูไปให้ครบๆเนาะอย่างที่บอกต้องดูครบอยู่แล้วอย่าแบบบางคนอาจจะโฟกัสแค่เออเนื้อหาที่ออกปีหกสี่หกห้าปรากฏปีหกเขาดันออกเรื่องที่ไม่เคยออกในสองปีที่มาก็ไม่ได้นะครับก็ต้องโฟกัสให้กว้างๆด้วย เนาะ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ข้อเก้าเนี่ยจะเริ่มนอกจากตอนที่ห้องสอบแล้วครับข้อเก้าก็จะเป็นเรื่อง นอนให้พอ อ่าอันนี้ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากพี่เน้นย้ำเลยครับว่านอนให้พอเพราะว่า ผู้พี่พูดเลยครับว่าจากคณิตหนึ่งเนี่ยปีแล้วเนี่ยพี่ยอมรับว่าแบบรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย วันที่สอบคณิตหนึ่งนะคือแบบตัวเองนอนไม่พอเลยทั้งที่ แบบมันเกิดจากการนอนไม่หลับนั่นเองไม่รู้ว่าทำไม <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมถึงนอนไม่หลับแต่ว่าแบบ คือแบบนอนไปแค่แบบประมาณสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยสี่ชั่วโมงซึ่งหรือห้าชั่วโมงซึ่งมัน เอาตรงคืออันนี้แล้วแต่คนนะแต่ว่าพี่แนะนำว่าก่อนสอบเนี่ยคืนก่อนสอบอะ หมายถึงว่าวันก่อนสอบครับให้ทำตัวสบายๆเลยหมายถึงว่าแบบอย่าไปยัดอะไรเยอะๆแล้วนะครับก็คือแบบทำตัวแบบสบายๆผ่อนคลายเพื่อที่ว่า วันนั้นเนี่ยจะได้แบบนอนหลับสบายๆนะครับก็คือนอนให้ได้แบบ เจ็ดแปด ชั่วโมงขึ้นไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอย่างของพี่เนี่ยวันที่สอบคณิตหนึ่งเนี่ยพี่นอนน้อยมาก นะครับเกิดจากการนอนไม่หลับนั่นเองเพราะนั้นเนี่ยมันทำให้แบบ พี่อ่ะ กลายเป็นว่าเหมือนกลายเป็นเหมือนหาเหตุผลให้ตัวเองเนาะ <laughs> หาข้อแก้ตัวให้ตัวเองก็คือกลายเป็นว่าคณิตหนึ่งเนี่ยดันไปพลาดในข้อที่ไม่น่าพลาดนะครับ คือคำว่าข้อพลาดไม่น่าพลาดเนี่ยมันน่าเสียดายถูกไหมครับ เพราะว่า คือถ้าพลาดข้อที่เราไม่รู้อันนั้นไม่เรียกว่าพลาดครับ อันนั้นเรียกว่าแบบคือเราไม่รู้เลยเหมือนว่าเรื่องนั้นเราทำไม่ได้อยู่แล้วขณะที่พลาดเนี่ยความหมายคือข้อนั้นน่ะไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะ แต่เราทันทำผิดเพราะว่าดันไปพลาดอะไรที่แบบไม่ควรจะพลาดเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่ฝากนิดนึงนะว่าสำหรับน้องนะช่วงนี้แบบกำลังอ่านเนี่ยโหอย่างหนักบางคนแบบอ่านดึกดึกดื่นดื่นนะครับ ก็คือให้นอนให้พอนะครับ โดยเฉพาะคืน ก่อนสอบเนี่ยต้องนอนให้พอนะครับ อย่ายัดเด็ดขาดนะครับ เพื่อเดี๋ยวจะได้มีสมาธิเนาะในวันสอบจริง นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ อะไร อันนี้สำหรับคณิตหนึ่งก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ ข้อสิบไม่ไม่น่ามีเดี๋ยวค่อยรวบทีหลังที่สองนะครับ อ่าทีนี้มาตัวคณิตสองนะคณิตสองเนี่ย คณิตสองเนาะแน่นอนว่ามันมีปีเนี้ยเป็นปีแรกๆที่แบบว่า ไม่ใช่ปีแรกเป็นปีแรกที่เขาสอบเวลาไม่พร้อมกันนะครับ แล้วก็หลายคณะเนี่ยเอามาใช้เช่นอย่างคณะพี่บัญชีจุฬา เอามาใช้เป็นเกณฑ์หลักเลยหรืออย่างบัญชีเกษตรหรือที่อื่นๆก็ตามแต่นะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยคนสอบจะเยอะไม่เหมือนทุกปีทุกปีส่วนมากด้วยความที่เวลามันชนกันเนาะเด็กส่วนใหญ่ก็จะเลือกสอบคณิตหนึ่งเป็นหลักเพราะมันยื่นได้มากกว่า ทีนี้ด้วยความที่มาสอบได้แล้วเนี่ยทีนี้ก็มาโฟกัสกันที่คณิตสองนะคณิตสองเนี่ยแน่นอนว่าด้วยความที่เนื้อหามันน้อยกว่าเนาะ วันนี้แค่ประมาณ เจ็ดแปด บท เพราะนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยที่ที่เราต้องพึงระลึกไว้คือข้อสอบแต่ละบท ออกหลายข้อ โดยเฉพาะเรื่องนี้ครับไฮไลท์เลยก็คือสถิติและความน่าจะเป็น นี่เป็นเรื่องพระเอกเลยก็คือเป็นเรื่องที่ว่าออกเยอะมากนะครับสองเรื่องนี้เนี่ย ออกได้ประมาณแบบครึ่งหนึ่งของข้อสอบครับประมาณแบบประมาณสิบห้าข้อได้เลยรวมๆกันคือหมายถึงว่าออกเยอะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คือข้อสอบออกแต่บทหลายข้อเนี่ยด้วยความที่ว่าบทมันน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเน้นทุกจุดนะครับของบทนั้นและอย่าลืมว่าคณิตสองเนี่ยเนื้อหามันจะไม่ได้ ไม่ได้เอ่อเรียน รายละเอียดเยอะเท่าคณิตหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกรายละเอียดที่เราเก็บเนี่ย เราต้องเก็บให้หมดโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ การสร้างฟังก์ชันพื้นฐานที่ตรงนี้สำคัญมาก ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ จริงๆเมื่อกี้นี้ที่เราพูดไปในคณิตหนึ่งเราก็พูดไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แตกต่างครับเราจะโฟกัสสิ่งที่แตกต่างกัน สิ่งที่แตกต่างกันก็คือด้วยความที่ คณิตหนึ่งเนี่ยเป็น speed test ถูกไหมครับแต่คณิตสองเนี่ยจำนวนข้อเหมือนกันเป๊ะๆเลยแต่ว่า พี่มองว่ามันไม่เป็น speed test นะเพราะว่าด้วยความยากที่มันง่ายกว่ามากเนี่ยทำให้คณิตสองเนี่ยพี่มั่นใจว่าถ้าเราเตรียมตัวมาพร้อมเนี่ย ยังไงยังไงก็มีเวลาเหลือนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือ เหลือเวลาไว้ทบทวนด้วย นะครับ คณิตสองเนาะจะต่างจากคณิตหนึ่งตรงที่ว่าคณิตหนึ่งเนี่ย คะแนนเนี่ยอาจจะไม่ต้องสูงมากไม่ต้องสูงมากแต่ว่าก็ สามารถที่จะคำว่าไม่ต้องสูงมากคือหมายว่าไม่ต้องแบบโอ้โหน้องต้องได้แบบเจ็ดสิบแปดสิบอะไรอย่างนั้นนะครับหมายถึงว่า คือมันแล้วแต่คณะแล้วแต่มหาวิทยาลัยเนาะแต่ความหมายหมายว่าเราทำได้แค่มากกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็มีโอกาสสูงแล้วในการที่จะสอบติดหลายที่นะครับ แต่คณิตสองเนี่ยด้วยความที่ข้อสอบมันง่ายกว่าเนาะแล้ว หลายๆที่ปีนี้เขาใช้เพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังของที่สองคือมันง่ายกว่าก็จริงมันเตรียมตัวน้อยกว่าก็จริงแต่เราก็ต้องได้คะแนนเยอะเช่นกันนะครับคือพี่พูดเลยว่าคณิตสองเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะเข้าแบบ คณะที่ต้องการคะแนนอย่างสมมุติเช่นอ่ะบัญชีจุฬาเนี่ยครับคณิตสองเนี่ยยังต่ำๆเลยครับพี่ว่าก็ต้องมีแบบแปดสิบ แปดสิบห้าบวกๆนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันไม่เพียงพอในการที่จะแบบไปสามารถไปแข่งขันกับคนที่ยื่นได้เนาะเพราะคณิตสองเนี่ยพี่มั่นใจว่าคะแนนเนี่ยยังไงก็เยอะ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคืออยากให้เหลือเวลาไปทบทวนด้วยนะครับก็คือสมมติน้องอาจจะทำสัก พี่เชื่อว่าประมาณสักไม่ ชั่วโมงหนึ่งนะน่าจะเสร็จแล้วก็เหลือเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยมาทบทวนดูเฮ้ยเรามีข้อไหนที่เราอาจจะ คิดไม่ออกไหมหรือว่าข้อไหนที่ดูว่าเฮ้ยเราคิด เราคิดไม่มีผิดพลาดใช่ไหมอะไรประมาณนี้ครับเพราะนั้นก็คืออยากให้เหลือเวลาไปทบทวนด้วย นะครับ คณิตสองที่เน้นหลักๆก็ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้พี่พูดสั้นๆนะครับ ก็โดยรวมนะครับพี่อยากจะบอกว่าให้เราเนาะทำใจให้สบายๆนะครับสสวทเนี่ยไม่ใช่หน่วยงานที่ ออกข้อสอบได้แบบว่าเอ่อใจร้ายหรือโหดร้ายใจดำอะไรนะครับเขาออกข้อสอบตามหลักสูตรเนาะ สิ่งที่เราเตรียมมาทั้งหมดเนี่ย ความรู้ทักษะต่างๆที่เราเตรียมมาในหลักสูตรเนี่ย พี่เชื่อว่าถ้าเราเตรียมตัวมาจริงๆเนี่ย เราทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้แล้วเนี่ย ก็ขอให้น้องๆทุกคนเนี่ยนะครับขอให้ น้องๆทุกคน โชคดี ในการสอบ นะครับและ สมหวัง ตามที่ตัวเองต้องการ ต้องการ นะครับ สู้ๆนะครับทุกคนเป็นที่เป็นกำลังใจให้ ไม่ว่า ตัวเองจะอยากเข้าอะไรอยากจะ ตั้งเป้าอะไรไว้ก็ขอให้สำเร็จ นะครับถ้าใครมีอะไรเพิ่มถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับนี้คลิปนี้พี่พูดสั้นๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับน้องโชคดีนะครับทุกคนสวัสดีครับ ฝากช่อง Jbius Boy ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ